ที่เห็นนี้ก็คือน้ำที่บริเวณลำห้วยพระคือ ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ บริเวณโครงการประตูระบายน้ำดี8ลำห้วยพระคือ ซึ่งมวลน้ำที่เห็นนี้ก็คือน้ำจาก มหาวิทยาลัยขอนแก่นจากถนนมะลิวัน จากบึงหนองโคตรเทศบาลตำบลบ้านเป็ด ที่ไหลตามคลองร่องเหมือง เข้าสู่บึงทุ่งสร้าง ในเขตตำบลในเมืองเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ไหลมารวมกันยังที่บริเวณแห่งนี้ แต่ปีนี้ครับมีน้อยเหลือเกินครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกันกับปีที่แล้วนะครับ น้ำบริเวณนี้จะมีจำนวนมาก แต่ปีนี้อย่างที่เราทราบกันแหละครับว่า น้ำจากลุ่มน้ำชีจากลำน้ำชี ซึ่งมีต้นกำเนิด อยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ปีนี้มีน้อยครับ ซึ่งน้ำจากจังหวัดชัยภูมิ ก็จะไหลมาตามเส้นทางน้ำในพื้นที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์หนองบัวแดง ในส่วนของจังหวัดขอนแก่นก็จะผ่านหลายอำเภอครับ โดยเฉพาะอำเภอมัญจาคีรี มาที่อำเภอชนบทนะครับ แล้วก็มาที่อำเภอเมืองขอนแก่นบริเวณ บ้านกุดกว้างเทศบาลตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นครับ โดยบานประตูระบายน้ำที่มีอยู่ 3 บานครับปิดสนิท ยังไม่ได้มีการเปิดใช้งานแต่อย่างใด นี่ครับประตูระบายน้ำทั้ง 20 บานครับ ยังไม่เปิดใช้งาน ยังไม่มีการเปิดเดินเครื่อง และนี่ก็คือสภาพน้ำโดยทั่วไปที่บริเวณโครงการประตูระบายน้ำดี8ลำห้วยพระคือตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันพุธที่ 16 สิงหาคม 2566 ในช่วงเวลา 14:30 น.โดยประมาณครับ